ทุกคนผมมีอะไรจะบอกเว้ย ผมต้อง หยุดเลิกตกปลาทุกคน โอเคครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมเอฟิชชิ่ง ทุกคนผมมีอะไรจะบอกเว้ย ผมต้อง หยุดเลิกตกปลาทุกคน สุดยอดมาก ผมต้องเลิกตกปลาแล้วทำไงต้องขายเหยื่อด้วย โอเค เหตุผลที่ผมเลิกตกปลาก็คือ แฟนผมท้องนะครับทุกคน คนเฒ่าคนแก่ คนโบราณ คนยุคดึกดำบรรพ์เขาก็เลย ให้หยุดตกก่อน เพื่อไม่สร้างบาปหรือว่าอะไรสักอย่างของเขาก็ไม่รู้ เราก็ไม่รู้เหตุผลเขาหรอก แต่ก็ทำเพื่อเขาสบายใจ แต่วันนี้ผมจะให้น้าเต้ยฟิชมาร์เก็ต มาตกแทนผมนะครับ เหยื่อเอฟิชชิ่งนะฮะ โอเควันนี้ก็มากับบ่อมังกรเช่นเดิมครับ มีคิดอะไรไม่ออกมาบ่อมังกรไว้ก่อนนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่า วันนี้จะได้โบ้หรือเปล่า ว่าจะได้โบ้กี่ตัว จะเป็นยังไง เมื่อคืนนี้ฝนตกอย่างท่วม ดูจากน้ำที่ขัง รอดไม่รอด เดี๋ยวรู้กันครับ วันนี้ก็พอมีแดดอยู่ โอเค ที่เหลือปล่อยให้เป็นหน้าที่ของน้าเต้ย ฟิชมาร์เก็ตนะครับทุกคนไปลุ้นกันเลยปะ
แต่ผมว่าดีนะเหยื่อที่แบบปลากินเรื่อยๆมันไม่ต้องแบบว่าไอ้นี่ดีนะ ไม่ต้อง
ใช่ ไม่ต้องคิดเยอะ
วุ่นวายต้องแบบ
<laughs> ยังไม่อยู่อ่ะ
แบบ
โบไหม อ้าว ลอยมาเลยครับ เอาละครับน้าเต้ยฟิชมาร์เก็ต โอ้ยเกาะท้อง ใส่รับแขกเหรอ เรื่อยๆฮะ มีหมด ตอนนี้ก็ยังไม่เจอโบ เอาใส่รับแขกไปก่อนนะ ใส่สวยอยู่ เอาไว้ลุ้นโบต่อครับทุกคน เดี๋ยวเอฟิชชิ่ง เฮ้ย แม่งวิ่งเข้าพอดีเลยเหรอ
ลงเงี้ยงเลย
เหมือนโบ้เลยนะเอ ใช่เปล่าหรือเกี่ยว โบ้
โอ้ยน้าเต้ยน้าเต้ยน้าเต้ยเอาแล้ว น้าเต้ยบอกโบทุกคน นะครับผมดูนะ
เอ้ยโล
อะไรกันเนี่ย
จะถึงอยู่แล้ว
A few moments later.
ครับ เฮ้ยทำไมปลาวิ่งมาทางนี้ เหมือนจะโบ้ตัวนี้เหมือนจะโบ้ หวานไว้ก่อนครับยังไม่มา เกาะตัวบอกว่านะเต้ย มาแล้วทุกคน อุ้ยโบโบอันนี้โบของแท้
เอ้ยลูก เอ้ยลูก
เอาอีกแล้วครับน้าเต้ยฟิชมาร์เก็ต
เฮ้ย
หลุดตัวที่เท่าไหร่นะ
ตัวที่สี่ครับตัวที่สี่สี่สี่ครับ โอ้โห นี่ขนาดหวานแล้วนะเนี่ย
เต้ยฟิชมาร์เก็ต
เกิน
เหยื่อมันยังไม่หมดอยู่ครับเต้ย
อะไรครับ
นี่นะกินเยอะ
มันย้อน
ย้อน
เนี่ย
<laughs> เฮ้ย
เฉย
เฮ้ย
อะไร ย้อนกินเฉย
ใส่ปลาเค็มใส่รับแขก เอ้าวุ่นวายแล้วนะเต้ย
ชิบหายแล้ว
เต้ยทำอะไรนี่ กินเรื่อยๆนะตัวนี้ไซส์ สวยอยู่ดู ตัวนี้ยังอยู่ไหม
อยู่แต่ตัวนะ
อยู่ด้วย <laughs> เอามาทำไม
เหยื่อไม่แตกก็กินซะแล้ว
เดี๋ยวก็ตามหามันจนเจอ
เรื่องของโบปล่อยมันเป็นเรื่องตอนบ่ายครับ
ใช่
อยากย้อนอีกแล้วเห็นไหม
เฮ้ย เอาแล้วมั้ง
มันจะมีโบ้
เอาแล้วมั้ง น้าเต้ยเอาแล้วมั้ง โบไหมครับน้าเต้ยตอนนี้
ไม่ใช่ ได้
ครับค่อยๆมา หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ มาทุกคนดูมาเป็นคลื่นเลย มาเป็นคลื่นเลย วิ่งอยู่วิ่งอยู่ นี่ครับเสน่ห์ของการตกปลานิล ถ้ายังถอนไม่ได้ก็คือยังต้องลุ้นอยู่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ทำไมน้าไม่ปิดเบรก
ปิดไม่ได้ครับ
เกี่ยวตา
เรียบร้อยตัวแรก น้าเต้ยฟิชมาร์เก็ตโหยังใหญ่ทุกคนตัวนี้ คุ้มกับการรอคอยเลย มาครับเหยื่อเอฟิชชิ่ง
เต็มปากเต็มคำหนาๆเลยครับ
เต็มปากเต็มคำ น้าเต้ยฟิชมาร์เก็ตเอาเข้าแล้ว
เนี่ยโบเนี่ยโบ
มาอีกครับทุกคน
โบ
เขาคิวกันมา ไม่ธรรมดาน้าเต้ยฟิชมาร์เก็ตอุ้ย มาเป็นคลื่นมาเลย
กัดไก่ เปิดเบรกรอเลยรู้เลยหน้าเท้าหน้าแน่
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ตอนนี้
เกี่ยว
เกาะเกาะ
โอ้
โอ
ว่าให้ญ่
ยหนึ่งกระโบ
เออ
ยกปิวเลยโอ้โห
สู้เหมือนใหญ่
ใส่รับแค่ครับ แต่ได้อยู่ กินตลอดกินเรื่อยๆ
100 กว่าตัวในบ่อนี้ถ้ามันขึ้นกินก็ไอ้นี่เยอะ
เยอะ
ใหญ่ ใหญ่
ใหญ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
อุ้ยโบ หวานเจี๊ยบน้าเต้ยหวานเจี๊ยบอีกแล้ว
แต่มากิ ไกลเฉย ตีไม่ไกล
โอ้ยทุกคน ดูน้ำ ดูน้ำ
ครับ
นี่ ครับ นั่นแหละ ตื่นเต้นครับน้าเต้ย ตื่นเต้นอีกแล้ว เรียบร้อย
ตัวแล้วครับ ไซส์เดียวกันเลย
โอ้ยโคตรอ้วน
ดูครับ เข้าปาก 100%
อีกหนึ่ง เต็มปากเต็มคำครับตะกร้อเม็ดโฟมด้วย โอ้ย
แก่
แตะโลแล้วครับผม ครับน้าเต้ยเอาแล้วอุ้ยอุ้ย ใส่เดียวใส่เดียว หวานไว้ก่อนนะครับหลุดเยอะครับวันนี้
ใหญ่ไม่เท่าไหร่
ก็พอได้ตัก
ไม่เท่าไหร่ ไม่ใหญ่ โอ้โห
ใส่รับแขกเช่นเดิม
ตักทำไม
<laughs> ตักทำไม แต่ก็ไม่เหงาอะทั้งวัน วันนี้แล้วก็น้าเต้ยจะปล่อยมันไป <laughs> โอเคลุ้นกันต่อ อันนี้มันไม่เต็มมา ตอนแรกก็มีอะมันบวมไปแล้วก็ ปลดประจำการ
ร้อยตึงตัวนี้ตึง
ตึงตึง ผมจะยังไม่ไปหยิบที่ตักนะครับทุกคน ปล่อยน้าเต้ยเขาชิลไปก่อนอุ้ยดู น้ำบาน ปล่อยน้าเต้ยเขาชิลไปก่อน
เดี๋ยวผมขอลองตักเองบ้างนะครับ
<laughs> น้าเต้ยบอกอยากตักเอง โอเคมาแล้วทุกคน นะ อันนี้เลยเยอะเองตักเอง เอา เป็นไงไม่รู้เฮ้ยเฮ้ยยังยังยัง
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วมาอีกแล้วทุกคนดู เฮ้ย ปลาไปอีกแล้วไปอีกแล้ว ซื้อตัวนี้ เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยจนได้
เรียบร้อยครับ แต่ละตัวมันเหนื่อยจริงๆโอ้โหดูสีข้างตัวนี้ถลอกหมดเลย
โอ้ตัวนี้
ผ่านศึกมาเยอะ
ปลาผ่านศึกมาเยอะนะน้าเต้ยฟิชมาร์เก็ตเรา ยั่วโบเลย
โบโบทั้งนั้นครับ
สวยงามครับลุ้นกันต่อ แต่พอ ช่วงบ่าย 3:30ไปแล้วอะ ผมโหลดเรือเล็ก
ใช่หรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย ใช่ไหม
ว่าเขีย
น้าเต้ยอีกแล้ว ไม่รู้ด้วยไซส์ไหน
ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไรครับทุกคน โอ้ยยกเอ้ย ดูน้าเต้ยทำไร นี่คือวิทยายุทธที่ห้ามล้อเลียนแบบ ปลดเบ็ดปลดเบ็ด
เหมือนเวลาไปตกกุ้งไอ้กุ้งหลุดอยู่ข้างหน้าต้องล้วงไปอย่างเงี้ย
โอเคครับทุกคน มาดูผลงานน้าเต้ยฟิชมาร์เก็ตดีกว่า วันนี้ ถามว่าปลากินไหมกินนะฮะ แต่น้าเต้ยฟิชมาร์เก็ต <laughs> ดึงหลุดหมดทุกคน โอเค เดี๋ยวดูผลงานกันเลยดีกว่าทุกคนไป หมดเลย ท่วมท่วม ไม่ธรรมดาครับ นะ ก็ได้โบน้อยหน่อยแต่ปลาเล็กซึม ก็เลยหลุดเยอะกว่าได้กับน้าเต้ยฟิชมาร์เก็ตนะครับแล้วก็เหยื่อเอฟิชชิ่ง บ่อมังกร ไม่เหงาแน่นอนไม่ปลาเล็กก็ปลาใหญ่ โอเคครับทุกคน ฝากไปกับ เหยื่อเอฟิชชิ่ง วันนี้ผลงานน้าเต้ยฟิชมาร์เก็ตครับบ๊ายบาย